สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะ เข้าสู่ Black Magic Tarot นะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาทำ Random Reading กันนะคะ ในหัวข้อกฎแรงดึงดูดของคุณ จะดึงดูดใครเข้ามาเร็วๆนี้นะคะ กฎแรงดึงดูดนะคะ หรือว่า ความ เชื่อมกันผ่านจิตนะคะนะกฎแรงดึงดูดนะคะ จะดึงดูดใครเข้ามานะคะ เป็นการทำนายโดยกว้างไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใด เพราะฉะนั้นก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ขึ้นอยู่กับ พลังงานที่คุณสามารถจะสื่อมาถึงไพ่ได้นะคะ ขอให้ไพ่สื่อกับคุณได้นะคะ ขอให้ ไพ่ได้บอกในสิ่งที่คุณต้องการอยากจะรู้อยากจะทราบค่ะ เรามาเริ่มกันเลย ขอดูพลังงานของเขาแบบอัปเดตกันหน่อยนะคะ ว่าตอนนี้พลังงานของเขาที่มีต่อคุณเป็นอย่างไรนะคะ ยังหวงแหนนะคะ ยังคอยหวงแหนอยู่นะคะ ยังแบบ หึงยังหวงอยู่นะคะ ยังหวงแหนคุณอยู่นะ ตื่นรู้อะไรบางอย่างนะคะนะ หรือเป็นการเฝ้ารอเฝ้าคอยอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ เครียดวิตกกังวลใจนะคะ เครียดแล้วก็วิตกกังวลใจ คอยดูคอยตามคอยดูแอบส่องแอบมองคุณอยู่นะคะ เป็นคนไกลนะคะ ต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ เป็นแบบการรอคอยนะคะ ที่อยากจะพบเจอ นะคะ โอ้ยรักคุณเหลือเกินนะคะ Knight of Cup นะคะนะ มีความรู้สึกแบบรักคุณแบบ พิเศษนะคะ เหมือนคุณเป็นคนพิเศษคนหนึ่งนะ หวงแหนคุณอยู่ทนทุกข์ทรมานนะคะ แบบ ปวดใจมากนะคะ เหมือนแบบว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับนะ 10 ดาบแทงเลย โอ้โห เครียด เครียดมากนะคะ วิตกกังวลนะ ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนอยู่กับใครเขาก็คอยแอบ ส่องคุณนะคะ แอบตามคุณ แอบดูคุณอยู่นะคะ ขอมาดูพลังงานของคุณกันหน่อยนะคะ ว่าตอนนี้เป็นยังไงนะคะ Magician นะคะ คุณมีลางสังหรณ์สัมผัสพิเศษนะคะ นะ มีลางสังหรณ์นะคะ Nine of Pentacles นะคะ The Emperor Page of Pentacles นะคะ Ace of Wands แล้วก็ Four of Cups นะคะ ปรับกล้องก่อนนะคะ ดูเหมือนช่วงนี้คุณจะเป็นเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งไหมนะคะ เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งไหม ช่วงนี้เหมือนอาจจะมีเรื่องของการเงินการงานเข้ามานะคะ นะ มีแต่เรื่องแบบมีเรื่องการเงิน การงาน เข้ามาหรือว่าความมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยเข้ามานะคะ เป็น เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนะ ขี้เบื่อขี้เซ็งหรือเปล่านะคะ นะ ในด้านของความสัมพันธ์เนาะก็ คุณก็ เหมือนเป็นเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนะคะ เหมือนที่รักไม่ได้ที่ได้ไม่รักยังไงไม่รู้ นะ อยากจะชัดเจนนะคะ อยากจะชัดเจนนะ ก็ยังไม่ ถึงจะเบื่อจะเซ็งก็ยังแบบว่ายังไม่ปล่อยนะคะ ยังไม่ปล่อยนะ คุณก็ เป็นจอมวางแผนนะคะ อาจจะเหมือนแบบว่า หาทางนะคะ หาทางที่แบบว่า ทำยังไงถึงจะได้ไปต่อนะคะ นะ เป็นการแบบว่า อยากจะชัดเจนนะคะ อยากจะชัดเจน แล้วก็เป็นคนไกลนะคะ เป็นคนไกลอีกแล้วนะคะ เขาอาจจะไม่ใช่คนแบบว่า คนใกล้คุณหมายถึงแบบเป็นคนแบบต่างที่ต่างถิ่นกับคุณหรือเปล่านะคะ อ่ะ ขอมาดูกันนะคะ กฎแรงดึงดูดของคุณนะคะ จะดึงดูดใครเข้ามาเร็วๆนี้นะ เขาเป็นยังไงหรอนะคะ อ่ะ ขอดูเพิ่มนะ Nine of Swords นะคะ Three of Swords Ten of Pentacles Ten of Wands The Millionaire Two of Cups โอ้โห นะคะ คนคนนี้นะคะ เขาก็เคยอาจจะ คือเป็นคนที่แบบ คิดมากเครียดวิตกกังวลเนาะ คือเขาอาจจะเคยผ่าน การอกหักผิดหวังเสียใจนะคะ หรือบางพลังงานอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายมาก่อนนะคะ นะ ก่อนที่จะได้มาเจอกับคุณนะคะ เขาเป็นคนที่ขยันทำงานนะ หนักเอาเบาสู้นะคะ เป็นคนบ้างานนะ ในเรื่องของความมั่นคงนี่เขาก็แบบว่า มี เป็นคนเก่ง เป็นคนแบบว่าหาเงินเก่งด้วยนะคะ อาจจะเคยผิดหวังเสียใจกับอะไรบางสิ่งบางอย่างมาก่อนนะคะ นะ เราก็ได้มาเจอกับคุณนะคะ ใบสุดท้ายเป็น Two of Cups นะคะ รู้สึกว่าเขาอ่ะมีความรู้สึกว่าเวลาที่เขาได้แบบ อยู่ใกล้คุณหรือว่าได้ คุยกับคุณพูดกับคุณนะคะ เขาแบบรู้สึกว่าคุณอ่ะใช่ มีอะไรที่เหมือนสัมพันธ์กันได้นะคะ นะ เหมือนแบบ มีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เชื่อมโยงกันอยู่นะคะ ระหว่างเขากับคุณนะ ขอดูไพ่พระพิฆเนศหน่อยนะคะ การยอมรับ นะคะ ถ้าคุณยอมรับแล้วก็เปิดใจนะ Splendor Joy ว้าว ก็คือว่าเขาอ่ะจะทำ ถ้าคุณยอมรับเขานะคะ นะ เขาจะทำให้คุณมีความสุขนะคะ แล้วก็แบบ คุณก็จะแบบ มีความสุขนะคะ มีความสมหวัง มีความสุขเลยนะคะ เพราะว่าหลังไอ้ ไพ่ ใบสุดท้ายเป็น Two of Cups ด้วยนะคะ ไม่แน่นะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มาเติมเต็มนะคะ ทำให้ชีวิตของคุณแบบว่า ในความรักแบบมีความสุขนะคะ นะ มาดูเพิ่มกันดีกว่านะคะ มาดูไพ่ Whisper กันดีกว่านะ Simple act of kindness นะคะ Romance นะคะ เป็นกฎแรงดึงดูดจริงๆด้วยนะคะ ดึงดูด Love is all around you นะคะ There is love everywhere all the time. Simple acknowledge it as truth นะคะ คนที่เข้ามาคนคนนี้นะคะ เขาใช้กฎแรงดึงดูดนะคะ เพื่อที่จะดึงดูดคุณเข้ามา ดึงดูดความรัก ดึงดูดพลังงานด้านบวกนะคะ นะ ก็คือว่าเขาอ่ะมีความ attract กับคุณมากนะคะ จะมามอบความโรแมนติกนะคะ รู้สึกแบบ attract กับคุณนะคะ ก็เลยใช้กฎแรงดึงดูดนะคะ ดึงดูดคุณเข้ามานะ นะคะ มีความแบบ พิเศษพิเศษนะคะอ่ะ ขอมาดูไพ่ Love Story บ้างดีกว่านะคะไพ่ Love Story อยากจะบอกอะไรนะ Chemistry นะคะ คุณเห็นไหมมีเคมีที่โดนใจกันตรงใจกันนะคะflirt นะ เขาจะมายั่วยวนคุณนะคะregret นะ เขาอาจจะเคยอกหักเสียใจมาก่อนนะคะ นะ rejection นะคะ มีพลังงานการแบบว่า ปฏิเสธอะไรอย่างนี้ไหม มันจะมีสัญญาณอะไรบางอย่างนะคะ ที่มา เข้ามาเตือนนะคะเพราะว่าคุณนะคะมี เปิดได้ Magician เนาะคุณแบบว่ามีลางสังหรณ์นะคะ มีลางสังหรณ์พิเศษนะ ถ้าคุณ trust นะคะ มีความเชื่อมั่น ในสัญญาณ ในลางสังหรณ์ของคุณนะคะ อ่ะ ขออีกใบหนึ่งนะคะ Freedom นะคะ ถ้าคุณเปิดใจแหละนะ ถ้าคุณเปิดใจ อ่ะ ขออีกใบ อ่ะ Control นะคะ นะ คือคุณยังแบบว่ากุมหัวใจเขาอะค่ะนะคะ เขาก็ไปจากคุณไม่ได้อะนะ คนคนนี้เหมือนเขาแบบว่ามาเจอคุณแล้วเขารู้สึกเหมือนแบบ นะ คุณดึงดูดเขาเหลือเกินนะคะ ดึงดูดเขาเหลือเกินนะคะ มาดูไพ่ Destiny กันนะคะ Delight นะ พลังงานนะคะ แบบว่ามีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ การเติมเต็มนะคะ มีแต่ความสุขสมบูรณ์เลยนะคะ protection อยากปกป้องดูแลนะคะ เหมือนต้นไม้ใหญ่ โอ้ อยากปกป้อง อยากดูแล อยาก take care อยากเติมเต็ม อยากมอบความสุขให้นะคะ มีแต่สิ่งดีๆเลยนะ คนที่กำลังจะเข้ามาเร็วๆนี้นะคะ Calling in your soulmate ว้าว คนนี้เป็นคู่ soulmate ของคุณหรือเปล่าคะ ที่แบบ ขอพรมาอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็เหมือนแบบ ให้มาได้เจอกัน อาจจะเป็นภพชาติก่อนแบบ ขอให้ชาตินี้ได้มาเจอกันอะไรอย่างนี้ไหมนะคะ Heart to heart conversation นะ ให้แบบ เปิดใจคุยกันนะคะ ใช้ใจและใจคุยกัน express your love นะ แสดงออกไปเลยค่ะนะ แล้วก็ trust เนี่ยขึ้นมา2ใบเลยนะคะ ถ้าคุณมีความเชื่อมั่น ในความรักครั้งนี้ เชื่อมั่นในกันและกันนะคะ มันจะ worth waiting for คุ้มค่าต่อการรอคอยนะ ว้าวนะคะ เป็นอะไรที่แบบ กระชุ่มกระชวยหัวใจอีกแล้ว มาเปิดไพ่ใจกันดีกว่านะคะ ไพ่ใจ ไพ่ใจ อยากจะบอกอะไรคะ ไพ่ heart นะ Moving on นะคะ Reach out แล้วก็ Need nurture นะคะ อย่างที่บอกเลยค่ะ เหมือนพลังงานนะคะ คนคนนี้เนี่ยเขาอาจจะเคยผ่านอะไรมาก่อนนะ ผ่านความเสียใจหรือว่าผ่านอะไรมาก่อนนะคะ นะ พอมาเจอคุณนะคะ เขาก็เหมือนแบบว่า รู้สึกว่ามันเหมือนมีอะไรที่เหมือนแบบว่า คล้ายกัน คลิกกันโดยแบบ โดยบังเอิญนะคะ โดยที่เหมือนแบบว่า เอ้ย ไม่ได้แบบพยายามนะ คือมันเหมือนกันโดยบังเอิญโดยธรรมชาตินะคะ นะ แล้วเขาก็เหมือนแบบว่า ก็คือว่าเขาก็พยายามที่จะเหมือนแบบว่าพิสูจน์ให้คุณได้เห็นนะคะ ว่าอยากจะมอบความรักให้กับคุณนะคะ reach out เนี่ยก็คือเหมือนแบบ เขาก็จะเหมือนแบบว่า เป็นไพ่ success อีกใบ เป็นไพ่แบบประสบความสำเร็จนะคะ เป็นแบบ เป็นทีมเวิร์ก เหมือนกับว่าทั้งคุณและเขาอ่ะมีความรู้สึกที่ เหมือนกันนะคะ เหมือนคุณก็รู้สึกนะ เหมือนคุณก็เริ่มแบบรู้สึกหรือเปล่านะคะ คุณและเขานะคะ เหมือนจะเหมือนแบบ มีเคมีที่โดนใจกันแล้วก็รู้สึกเหมือนกันนะคะ รู้สึกว่าเอ้ย ทำไมมันถึงคลิกกันจังอะไรอย่างนี้นะ เป็นบุพเพสันนิวาสนะคะ วิปราวนะคะ เหลือไพ่ไหนที่ยังไม่เปิดอีกบ้างไหม มาดู Angel กันนะคะ ไพ่นางฟ้านะ ไพ่นางฟ้าอยากจะบอกอะไรนะคะ เพิ่มเติม Perfect timing นะคะ ในเวลาที่ perfect opportunity นะคะ อยากขอโอกาส มีโอกาสนะคะ don't stop อย่าหยุดนะ อย่าหยุดนะคะ อ่ะ ไพ่นางฟ้าก็บอกมาประมาณนี้นะคะ ว้าวนะคะกำลังจะมีอะไรดีๆเข้ามานะคะ มีพลังงานบวกเข้ามาด้วยเนาะ ก็ขอจบการทำนายนะคะสำหรับ Random Reading แต่เพียงเท่านี้นะคะ สุขสมหวังในความรักประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ ที่คอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์แบบน่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้ Black Magic Tarot ทำคลิปต่อไปมากๆเลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ Black Magic Tarot ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ